ความเคลื่อนไหวของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราก่อนที่จะมีโปรแกรมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ในศึก AFF Suzuki Cup 2014 ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ 10 ธันวาคม ช่วงเวลา 19 นาฬิกานะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยบุกไปเสมอกับทีมชาติฟิลิปปินส์มา 0-0 ก็เลยทำให้ในเกมนี้นะครับจะเป็นเกมตัดสินของทั้ง 2 ประเทศว่าใครจะได้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศในวันที่ 17 ธันวาคมนี้ หลังจากการฝึกซ้อมนะครับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าไม่มีปัญหาแน่นอนในเรื่องของตำแหน่งกองหน้า เนื่องจากเรามีตัวทดแทนอยู่แล้ว โดยตอนนี้จะขยับเอาชนาธิปสงกระสินเป็นหน้าเป้า ซึ่งก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเนื่องจากได้มีการฝึกซ้อมกันมาตลอด อีกทั้งเรายังเป็นฟุตบอลสไตล์เน้นทีมเวิร์กเป็นหลัก ดังนั้นใครก็ได้ที่ถูกส่งลงไปในสนามจะต้องทดแทนกันได้ทั้งหมด และจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนการเล่นภายในเกมเดียวได้ไม่ว่าจะเป็น 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 เด็กทุกคนสามารถปรับยุทธวิธีการเล่นได้อย่างรวดเร็ว เพราะเราซ้อมกันมาตลอดตั้งแต่ ซีเกมจนกระทั่งเอเชียนเกมและต่อถึงซูซูกิคัพก็เป็นในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นเรื่องของระบบการเล่นไม่ว่าจะเป็นแบบไหน นักเตะทุกคนจะปรับจูนและก็เข้าใจในระบบได้เป็นอย่างดี และผู้สื่อข่าวก็ได้ถามโค้ชซิโก้นะครับหลังจากที่ โทมัสเดเลอร์กุนซือใหญ่ของฟิลิปปินส์บอกว่าจะบุกไทยตั้งแต่ 20 นาทีแรก และจะยิงประตูขึ้นนำไทยเพื่อให้ไทยกดดันซิโก้ก็ได้กล่าวว่าเกมนัดที่แล้วต้องยอมรับว่าสนามหญ้าเทียมเป็นอุปสรรคในการเล่นของทีมเราทำให้นักเตะหลายต่อหลายคนไปไม่เป็นและก็เสียกระบวนเลย แต่ว่าตอนนี้กลับมาเล่นในสนามหญ้าจริงที่ทุกคนคุ้นเคย ผมมองว่าโอกาสของเราจากตรงนี้จะได้เปรียบฟิลิปปินส์อยู่พอสมควร แน่นอนว่าถ้าเกิดเกมนี้เราไม่ประมาทเราจะสามารถเช็คบิลทีมชาติฟิลิปปินส์ได้ใน 90 นาที และจะไม่ให้ยืดเยื้อไปจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ ซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อเราเองเนื่องจากเขาจะนับกฎ away goal ส่วน 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในช่วงค่ำคืนวันนี้นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์แบ็กซ้ายพีรพัฒน์โนชยา แบ็กขวาเป็นนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม เซนเตอร์นะครับ ธนบูลเกษารัตน์ยืนคู่กับสุทธินันท์พุกหอม มิดฟิลด์นะฮะสารัชอยู่เย็นจะทำเกมกับชาลิวชัปปุย แล้วก็มีประกิตติพร้อม แนวรุก3ประสาน เกิกฤทธวีการชนาธิปสงกระสินและมงคลทศกัยทั้ง 3 คนนี้จะสลับกันมายืนเป็นหน้าเป้านะครับ เนื่องจากเป็นฟุตบอลทีมเวิร์กใครก็สามารถที่จะทำประตูได้ แฟนคลับ SCG Muangthong United และแฟนคลับทีมชาติไทยของเราเจอกันนะครับ ช่วงเวลา 19 นาฬิกาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเย็นนี้ครับ